ท่านประธานที่ปรึกษา ของทีมสวาทแคทนะครับ ท่านผู้บริหารทุกท่าน แล้วก็คุณทีจากบริษัทมาสด้า แล้วก็จากบริษัทอื่นๆนะครับที่ให้การสนับสนุน ทีมสวาทแคทมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ แฟนบอลนะครับหมายเลข 12 ของทีมโคราชเรานะครับวันนี้ ผมมา ให้กำลังใจ นะครับกับทีมสวาทแคทนะครับอย่างที่เราทราบนะครับว่า ทีมสวาทแคทเนี่ยจริงๆเรา โลดแล่นอยู่ใน ลีก อยู่ใน วงการฟุตบอลเนี่ยมานานนะครับจนเรา ได้แชมป์ ลีก 2นะครับแล้วเราก็สามารถขึ้นมาอยู่ บน ไทยลีกนะครับเมื่อปี 2558 หลังจากนั้นเราก็อยู่ในไทยลีกมาโดยตลอดก็อยู่ในลำดับกลางๆนะครับเคยทำสูงสุดได้ถึงลำดับ 7 นะครับเราอยู่บนไทยลีกมาถึง 8 ปี 8 ฤดูกาลในการแข่งขัน จนปี 2500 ฤดูกาลที่ 2566 นะครับเราพลาดท่าตกชั้น แต่ด้วย แรงสนับสนุนจากสปอนเซอร์โดยเฉพาะ main sponsor คือ Mazda และที่สำคัญที่สุดก็คือจากแรงเชียร์ ของพี่น้องประชาชนชาวโคราชนะครับ ที่ให้การสนับสนุนทีมสวาทแคทมาโดยตลอด เราก็กลับมาใหม่ นะครับจากที2เราสามารถขึ้นมากลับ มาอยู่ในไทยลีก โดยเป็นแชมป์ที2อีกครั้งหนึ่ง นะครับเราตกไปแล้วเรากลับมา เราก็กลับมาเป็นแชมป์ นะครับปีนี้ เป็นปีที่2ที่หลังจากที่เรา กลับมาอยู่บนไทยลีก นะครับมีความเปลี่ยนแปลงมากมายครับผมเอง ในฐานะที่เฝ้าดู ทีมสวาทแคทมาโดยตลอดนะครับปีนี้ ทีมสวาทแคทก็ได้เปลี่ยนโค้ชใหม่ นะครับโค้ชโจ ก็ได้จากโคราชไปอยู่โคราชมา 4-5 ปี ปัจจุบันโค้ชโจก็ย้ายไปอยู่ทีมอื่น แต่ใครจะไป ทีมสวาทแคทก็ยังคงอยู่ แฟนบอลก็ยังคงเหนียวแน่นอยู่เป็นทีมที่มีแฟนบอลมากที่สุดในไทยลีกผมยืนยันเลยนะครับ วันนี้เราได้โค้ชใหม่นะครับเมื่อกี้ VTR ก็คงเห็นแล้วก็คือโค้ชละหรือคุณอิสระ แต่เราเรียกติดปากว่าโค้ชละโค้ชละ เป็นโค้ชที่มีความมุ่งมั่นนะครับ ผมบอกได้เลยครับว่าเมื่อประมาณนัก3 เดือนที่แล้ว 2-3 เดือนที่แล้วหลังจากที่โค้ชโจไปแล้ว เราตัดสินใจหาโค้ชหลายคน นะครับ กว่าจะได้ตัดสินใจว่าเป็นโค้ชหละเนี่ย เราดูมาหลายคน มีโค้ชหลายคนนะครับจากทีมใหญ่ๆในไทยลีกที่อยากจะมาอยู่โคราช อยากมาอยู่กับสวาทแคท เพราะว่าทุกคนรู้ว่ามาอยู่สวาทแคทเนี่ยจะได้เห็นแฟนบอลเป็นหมื่นๆคน นะครับ แต่เราก็ตัดสินใจ ที่จะเลือกโค้ชหละ เพราะหนึ่งโค้ชหละมีประวัติ เคยเป็นโค้ชทีมชาติให้กับ U20 และ U23 ให้กับสมาคมฟุตบอล นะครับ แล้วก็เห็นความตั้งใจ ของโค้ชหละว่าเขาจะนำทีมโคราชไปได้ดี ผมเองผมก็เฝ้ามองแล้วก็ปรึกษากับหลายๆคน ก็เลยตัดสินใจใช้โค้ชหละ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ วันนี้นักบอลเรา เมื่อกี้เห็นอยู่ครับ Swatcat Reborn ก็คือนักบอลเราส่วนมาก จะไม่เหลือเลย ที่เหลือก็ตามโค้ชโจไป อีกหลายคน นะครับ ก็ไปอยู่ทีมอื่นนี่ก็คือวิถีฟุตบอล วันนี้เรามีนักฟุตบอลเก่าๆเหลืออยู่ ไม่เกิน 2-3 คน นะครับ แต่เรามั่นใจนะครับว่า จากการที่ผมได้เฝ้าดูได้ให้คำปรึกษากับทีม เรามั่นใจครับว่า ปีนี้นักฟุตบอลเราชัดเจนเหนียวแน่นมากนะครับ โดยเฉพาะ pre-season ล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้ ถ้าแฟนบอลหลายคนเห็นนะครับ ก็เห็นว่าเรา มีการอุ่นเครื่องกับทีมบุรีรัมย์ ก็ผลปรากฏว่าเล่นกันได้ใกล้เคียงกันมากนะครับ ผมเห็นแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้น ก็วันนี้ก็อยากจะ บอกแฟนบอลทุกท่านนะครับ บอกว่าปีนี้เราถึงแม้ฝรั่ง นักเตะต่างชาติเนี่ยปีนี้จะไม่เหมือนปีที่แล้ว เพราะปีนี้นักเตะต่างชาติลงได้7คน นะครับ เป็นต่างชาติ 5 เป็นเอเชียอาเซียน ได้อีก2นะครับ ฉะนั้นปีที่แล้วเนี่ยนักเตะต่างชาติลงได้แค่3คน ปีนี้ จะเห็นในไทยลีกว่ามีนักเตะต่างชาติรวมกับนักเตะเอเชียและอาเซียนเนี่ยเข้าไป7คนในสนาม ฉะนั้น2ทีม22คนเนี่ยจะมีนักเตะต่างชาติประมาณ14คน นะครับ ที่จะเล่นอยู่ในสนาม ฉะนั้นปีนี้จะเป็นการปีที่สู้กันดุเดือดนะครับ ผมบอกได้เลย ฉะนั้นก็ฝากถึงแฟนบอลทุกท่านนะครับว่า จากการที่ผมได้คุยกับผู้บริหารนะครับ ก็ให้ความมั่นใจกับแฟนบอลได้นะครับ ปีนี้สนุกแน่นะครับ อยากให้แฟนบอลทุกท่านเนี่ยไปช่วยให้กำลังใจให้แรงเชียร์ เพราะแรงเชียร์ของทุกท่านจะทำให้นักฟุตบอลเรามีกำลังใจที่จะต่อสู้ และที่สำคัญที่สุดครับ เราต้องให้ทีมเยือนเราทุกทีมให้รู้ว่า มาแข่งกับเราคือนรกของทีมเยือนนะครับ ฉะนั้นก็ฝากถึงทุกท่านนะครับ มาช่วยเชียร์กัน และผมเองก็มั่นใจนะครับ จากการที่ได้เฝ้าดูแล้วก็มั่นใจว่าปีนี้ผลงานต้องดีแน่ครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับผม
กราบขอบพระ